ตาใจยังไม่เกิด เราก็ต้องฝึกหัด ให้จิตใจของเราเนี่ยเกิดความรู้ความเห็นขึ้นก่อน ถ้าไม่มีความรู้ความเห็นเกิดขึ้นมา มันก็จะไม่เกิดความเชื่อตัวนี้ ถ้าได้เห็นในอดีตชาติของตาของตัวเองเนี่ย มาเวียนว่ายตายเกิดเป็นวัฏทุกข์วัฏวนคือหลายล้านเที่ยว มันร้องไห้เลย โอ้โหโอ้โหพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เนี่ย ไม่รู้ว่ากี่องค์แล้วเราไปอยู่ที่ไหนเราจึงไม่ประพฤติประพฤติปฏิบัติไป มันจะร้องขึ้นตัวนี้ มันจะเกิดความเบื่อหน่ายก็ที่ว่าช่วงเราได้เห็นนี่แหละ เกิดความรู้ความเห็นขึ้นกับใจของเรา สิ่งที่ใจรู้ใจเห็นนี่มันละเอียด มันเป็นสิ่งละเอียด ไอ้ตาพวกเราเนี่ยมันเป็นตาที่ว่าตาเนื้อ มองอะไรมันก็เห็นของปลอมอยู่นั่นแหละ มันไม่ใช่ของจริงมันก็หลงว่าตัวเรา ขาเราตัวเราแขนเรา ลูกหลานเราทรัพย์สมบัติของเรา ในที่สุดทุกคนก็ เวลาสิ้นใจแล้วก็ ไปตามๆกัน ทรัพย์สมบัติเอาไปไม่ได้ เป็นทรัพย์สมบัติเขาทิ้งไว้ข้างโลก โลก ลูกหลานเป็นคนใช้ไป จะทำประกันชีวิตไว้ ขนาดไหนได้กี่แสนกี่ล้านก็ช่าง ก็คนอื่นเป็นคนใช้ ก็แค่นั้น อันนี้ล่ะเราทุกคนที่เกิดมาก็ที่ว่า มีความขยันหมั่นเพียรทำมาหากินเพื่อจะได้สะสมไว้ อยากจะเป็นเศรษฐีโลกนั่นแหละ ความสวยความงามก็อยากจะเป็นที่ว่าดาราโลกนั่นแหละ แต่มันก็ไม่สมหวัง ในที่สุดก็เป็นเหยื่อหนอน ทุกคนต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ถึงวันนั้นมา เราก็จะโอ้อันนั้นก็ยังไม่ได้ทำอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำ อันนี้เราจะเสียใจนะ ถ้าเรารีบเร่ง สำหรับคนที่จะรีบเร่งไม่มีวันพรุ่งนี้ เรามีวันนี้วันเดียวเฉพาะวันนี้วันเดียว วันพรุ่งนี้สำหรับเราไม่มี ให้จิตของเราเป็นปัจจุบัน ถ้าเรายังคิดว่าวันพรุ่งนี้ของเรายังมีปีหน้าเดือนหน้าของเรายังมีอยู่นี่ ใจของเรามันก็จะที่ว่าจะมีความอยากยังมีความยึด ยังมีความยึดของเป็นของตัวเองเราจะได้จะร่ำจะรวยอยู่นั่นเป็นแบบนั้น ถ้าใครคิดว่าวันพรุ่งนี้สำหรับเราไม่มี เราจะตายขณะนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย ถ้าใครคิดแบบนั้นล่ะคนนั้นจะจิตจะได้รวมลงเร็ว อ่าอันนี้แหละต้องฝึกหัดแบบนั้น ให้มันเป็นปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรม ถ้าเราคิดว่ายังมีที่ว่าความหวังจะร่ำจะรวยอยู่นี่ภาวนาไม่ได้ เราต้องคิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา วันพรุ่งนี้สำหรับเราไม่มีเนี่ยถ้าเราคิดแบบนี้เนี่ย ใจของเรามันสลดหดหู่ลงมาพิจารณากาย ถ้าสติของเราเนี่ย พุทโธให้รักษาพุทโธ พุทโธอยู่กับใจของเราไม่ให้มันห่างจากกัน ถ้าจิตของเรามันแน่วแน่วลงไปเนี่ย ลมหายใจก็จะขาดความเจ็บความปวดทุกขเวทนามันจะเกิดขนาดไหนก็ช่าง ดูมัน ให้เราดูมัน ฝึกตายก่อนตายจริงอย่าไปคิดว่า เราจะไม่ตายเราต้องตาย วันหนึ่งข้างหน้านี่แหละเนี่ย ให้เราฝึกตายก่อนตายจริง หลวงพ่อทำแบบนั้น ไม่ใช่ว่า จะเนินช้านะหลวงพ่อรีบเอาเลยอย่าไปอย่าไปคิดว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีเดือนหน้าเดือนอะไรจะมีหลวงพ่อไม่คิดเอาแบบนั้น อันนี้แหละถึงเวถึงวันเวลาศรัทธาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย อาศัยศรัทธาศรัทธาเนี่ยไม่ใช่ว่าของจะเกิดง่ายๆไม่ใช่ข้าวไม่ใช่เมล็ดผักไม่ใช่ที่ว่าเขาปลูกกล้วยปลูกอ้อย อันนั้นมันเกิดง่ายๆแต่ศรัทธาของมนุษย์นี่มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆก็มายาของกิเลสมันปิ้นป้นหลอกลวง มันว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นสนุกเพลิดเพลินกินเหล้าสุรานารีเขาหลงไปตามรูปเสียงกลิ่นรสนะเขาเขาหลงไปแบบนั้นเขาไม่ได้คิดถึงความเป็นความตาย แต่ที่แท้แล้วทุกคนที่เราเกิดเวียนว่ายตายเกิดมานี้ ตายมาแล้วคนละหลายล้านเที่ยวเนี่ยกระดูกถือเต็มผืนแผ่นดินมันเห็นแบบนั้น อันนี้แหละทุกคนอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ย จะดีแบบนั้นจะดีแบบนี้ให้รวยที่สุดของโลกนะอย่าคิดแบบนั้น ในที่สุดคนที่เขาเก่งที่ว่า เป็นนักรบรุ่นไหนก็ช่างล่ะ ตายหมดแล้วนะคนที่เขาเก่งๆเป็นแชมป์อะไรก็ช่างล่ะเป็นแชมป์โลกแชมป์ บอลแชมป์อะไรก็ช่าง จะเล่นอะไรเก่งๆเขาเป็นแชมป์มัน แต่ในที่สุดต้องตายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพลัดพรากจากของรัก ลูกหลานเหลนที่เรารักเราห่วงอะไรในวันหนึ่งเราต้องพลัดพรากจากไป อันนี้หลวงพ่อจึงว่าให้ฝึกตัวเองเนี่ยให้จิตใจของเราเนี่ยได้เกิดความรู้ ถ้าจิตใจของจะเกิดความรู้ เราต้องที่ว่าอันดับแรกอาศัยความอยาก อันอันดับแรกอาศัยความอยากเพราะได้เห็นได้เกิดความรู้ความเห็นว่า หลวงปู่บุญจันทร์หลวงตามหาบัวท่านหลวงปู่ขาวปู่อ่อนเนี่ยเป็นพระอรหันต์เกิดความเชื่อมั่นแบบนั้นนะในช่วงพศยี่สิบสองนั่นแหละ หลวงพ่อจึงเกิดถ้ามันเกิดศรัทธาแบบนั้นเนี่ยมันเกิดความเชื่อมั่นว่าครูบาอาจารย์ท่านประพฤติปฏิบัติ ทำไมท่านถึงทำได้เราก็เป็นคนเหมือนกันกินข้าวเหมือนกัน ความโลภโกรธหลงราคะตัณหาก็มีเหมือนเหมือนกัน อันนี้ท่านทำไมถึงทำได้ท่านเป็นผู้วิเศษได้ เราก็เกิดขึ้นมาเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันนี่ให้คิดแบบนี้ ถ้าใครคิดแบบนั้นล่ะมันจะเป็นปัจจุบันถ้าเราคิดถึงความเป็นความตายเนี่ย ใจของเราจะไม่ได้ไปอยากร่ำอยากรวย มันก็ ตั้งสติดูอารมณ์ของตัวเอง อันนี้แหละให้ฝึกดูอารมณ์ของตัวเอง เที่ยวอยู่ในนี้ การที่ว่า ใจของเรามันลุ่มหลงในตัวเองนี่แหละ ในกายของตัวเองนี่แหละ อาการสามสิบสองในกายของเราเนี่ย อายังโคเมกายโยเนี่ย ให้เราพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ตับไตไส้ปอดพิจารณาที่ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดนะนะ ให้เราคิดแบบนี้ ถ้าใครคิดนี่แหละ ท่องเที่ยวธุดงค์เดินธุดงค์อยู่ในกายของตัวเอง ไม่จำเป็นจะเป็นที่ว่า เดินปีนเขาโน่นเขานี่อยู่นั่นนะ อันนั้นมันมันไม่ใช่ อันนั้นเป็นเดินเป็นการเดิน อันนั้นมันทุลุทะลุดงไปเรื่อยๆ อันนี้นี่ธุดงค์จริงๆเนี่ยดูกายของเรา ตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่า ถ้าลมหายใจ หมดไปแล้วเนี่ยมันจะเน่า เละ เนี่ยมันผุพัง เยิ้มใส่กันหมดแล้วเนี่ย เปื่อยเน่าแล้วเนี่ย มันไหลออกมา ไอ้พวกแมลงวันไม่ได้เชิญมาหรอก มันจะมาเอง ไอ้หนอนมันจะกินมัน หนอนมันกินศพเนี่ย เจ้าเกิดมาร่ำรวยสวยงามแค่ไหนก็ช่าง ในที่สุดเป็นเหยื่อหนอนกันทั้งนั้น ถ้าไม่มีใครเผานะ อันนี้ให้เราคิดแบบนี้ มาดูฝึกนี่แหละ ฝึกดูที่ว่าหนอนกินศพเรา ให้เป็นศพเราจริงๆ ไอ้หนอนกินเนี่ยเริ่มตัวเล็กๆ อันดับแรกตัวเล็กๆ ในที่สุดหนอนมันตัวใหญ่ตัวโตขึ้น ศพของเรามันก็จะแฟบลงแฟบลง น้ำหนองน้ำเหลืองมันหมดไปเหี่ยวแห้ง เหลือแต่กระดูก ในที่สุดกระดูกเส้นผมเนี่ย ผุพังลงเป็นดิน ตายมาอีก เนี่ยหลวงพ่อทำแบบนั้น เอาทำวิธีนี้แหละ เอาจนใจของเราเนี่ยมันวาง อาศัยความอยากรู้อยากเห็นอันดับแรกนะ แต่ในที่สุดต้องวาง ต้องไม่ยึดติด ถ้าเรายังยึดติด เรายังมีความมุ่งมั่นอยู่นั่น มีความขยันนั่งเมื่อไรมันจะเกิด เมื่อไรมันจะเป็นสมาธิ เมื่อไรปัญญาจะเกิด ถ้าเรามีความอยากมันไม่เป็น ให้ใจเราวาง อันดับแรก มีความขยันอันดับแรกนะ ให้ดูลมหายใจกับพุทโธเนี่ยให้มันแน่วไปด้วยกัน ให้พุทโธกับใจของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเนี่ย ถ้าถ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเนี่ย ตื่นขึ้นมามันอยู่ มันอยู่ด้วยกัน มันไม่ห่างกัน มันอยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ไม่กี่วัน มันจะได้เกิดความรู้ตัวนี้ อันนี้แหละให้พวกเรารักษาพุทโธอันดับแรก พุทโธให้ถี่ยิบ ในที่สุดพุทโธกับใจของเราเป็นอันเดียว ในที่สุดวันนี้ดูลมหายใจ ลมหายใจหมดอีก อ้าวหมด พอลมหายใจหมดเนี่ย มันจะเกิดขึ้นมานะ อ้าว ไม่ใช่เราตายแล้วหรือ เอาตายเลย เราอยากอยู่ เราอยากจะดูความตายอยู่แล้ว เนี่ยมันขึ้นแบบนี้ของหลวงพ่อ อ่า มันก็ดูความตาย ดูศพ ดูวิธีนี้แหละ วิธีนี้คือวิธีแยกจิตออกจากกายให้มันได้ ถ้าเรายังคิดว่ายังมีตัวตน ยังมีขาเราแขนเราอยู่เนี่ย ความ ความยึดติดคืออุปทานมันก็ยึดอยู่นั่นแหละ ถ้าเราปฏิเสธมันว่ามันเป็นศพแล้วเปื่อยเน่าลงเป็นดินแล้วเนี่ย ธาตุเหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำ ไฟลมมันหมดไปแล้ว เหลือแต่ดินกับน้ำเนี่ยที่มันเน่าให้หนอนกิน เรา เราพวกเราต้องดูแบบนี้ วิธีดูนะ วิธีดู มันไม่ใช่ว่าจะ จะเอาเป็นเดือนเป็นปีนะ ถ้าเราขยันเนี่ย ถ้าเราอดทน ต้องมีความอดทน ความอดทนเนี่ยว่าขันติปรมังตะโปตีติฆาเนี่ย ความอดทนเป็นตบะแผดเผา ที่ว่าความยึด ถ้าใจของเราเนี่ยไม่ได้ผ่านทุกขเวทนา ไม่ได้เจ็บได้ปวดเนี่ย เราถ้ามันพอมันปวดขาเราก็เปลี่ยนอิริยาบถไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้เหมือนกับไม่ได้เผาเหล็ก วิธีของหลวงพ่อเนี่ยวิธีเผาเหล็กนะ มันก็ถ้าว่าถ้าเขาจะเอาเอาเหล็กไปตีเป็นมีดเป็นขวานเนี่ยเขาก็ต้องไปเอา เข้าไฟที่แรงๆกล้าๆจนเหล็กนี่แดงแล้วขาวๆออกนั่นแหละเขามาลงพอเนินเหมือนกับเขาจะทุบทิ้ง แต่ในที่สุดเนี่ยก็อาศัยนี่แหละทุบแล้วทุบอีกกว่าที่จะมันเป็นรูปร่าง ในที่สุดเขาก็มาซุบซุบน้ำ อันนี้เหมือนกัน เราต้องสู้กับทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น อ้าวทุกข์นี่มันมีอีกไหม มันปวดกว่านี่มีอีกไหมเนี่ย เราจะดู อ้าววิญญาณมันจะออกช่วงไหน ออกจากร่าง ให้เราดูแบบวิธีนี้ ดูที่ว่าเผาที่ว่า เอามันถึงเวลาถึงเวลามันเป็นเนี่ย ถึงเวลาศรัทธามันเกิดแล้วเนี่ย แม้แต่ว่ามีไฟไหม้ป่าอยู่เนี่ย แต่ความหมายของเราเนี่ยจุดหมายปลายทางของเรามันอยู่ฟากโน้น เราก็ต้องไป อ่ามันจะร้อนจะ มีอุปสรรคแค่ไหนก็ช่าง สถานที่เราจะไปจุดหมายปลายทางของเรามันอยู่ด้านโน้น เราต้องลุยไปเลย แดดขนาดไหนก็ช่าง มันจะยากลำบากก็ต้องลุย อันนี้เหมือนกับว่าสู้กับทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นจาก ใจของเราจากกายของเรา ถ้ากายของเรามันไม่ยึดติดวะนี่ พอใจของเรามันวางแค่นั้นแหละ อ่าคือใจมันไม่ไม่ไม่ยึดกาย พอใจมันวางนี่เสียงเฉพาะเสียงผู้รู้เฉพาะผู้รู้ มันเป็นปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมขึ้นมาแล้วนี่ ใจของเราจึงจะได้เกิดความรู้ เกิดความรู้ความเห็น ได้เห็นคุณพ่อคุณแม่ คุณของแม่นี่อันดับแรกเลย เห็นคุณของแม่มันพรรณนาคุณแม่เนี่ย เหมือนกับตัวเองเนี่ยเคยปวดท้อง เจ็บท้องออกลูกออกคลอดลูกแบบเนี้ย มันจะ พรรณนาคุณแม่เนี่ยอย่างซาบซึ้ง เห็นคุณแม่ เห็นคุณแม่เนี่ยก็ร้องไห้แล้ว แต่ในที่มันขณะที่มันได้รู้ได้เห็นเนี่ย มันไม่มีกายแล้ว มันแยกแล้ว อ่า มันแยกกายก่อน มันจึงเกิดความอัศจรรย์ เกิดความรู้ความเห็น เกิดความอัศจรรย์ขึ้น เป็นปัจจุบันจิต ปัจจุบันธรรม โอ้โห โอ้โห พระพุทธเจ้าตรัสรู้แบบนี้ มันขึ้นแบบนี้ ถ้าใจของเรามันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย มันเกิดความอัศจรรย์ เหมือนกับเราเนี่ยว่าสู้กับทุกขเวทนาสละตายเพื่อทำเนี่ย เท่ากับลงทุนไปหนึ่งบาท ได้อริยทรัพย์มานะ มันไม่เหมือนเขาถูกลอตเตอรี่ เขาถูกลอตเตอรี่ เขาถูกเลขอะไรต่างๆ เขาจะเป็นไป ยี่สิบสามสิบ ล้านนั่น อันนั้นเป็นเป็นทรัพย์ ทรัพย์ของโลก อันนั้นเขากินไม่อีกกี่ปี ทำไม่ดีเล่นการพนันหมดไปแป๊บเดียว แต่อริยทรัพย์ที่เกิดขึ้นกับใจของเราแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ใจของเรา มันเป็นอริยทรัพย์ อันนี้มันต่างกัน หลวงพ่อว่าเทียบกันไม่ได้ อริยทรัพย์กับทรัพย์สมบัติของโลก มันต่างกัน อันนี้เราให้พวกญาติพี่น้อง เอ่อ ญาติโยมทุกคน พยายามที่ว่าฝืน สู้อดสู้ทน อย่าไปคิดว่าค่อยเป็นค่อยไป ถ้าใครเห็นแก่ปากแก่ท้องแก่หลับแก่นอน อ่า โอ้ยเหนื่อยแล้วไปกิน อ่า ปวดขาแล้วเปลี่ยนอริยบถ พลิกไปพลิกมาเปลี่ยนอริยบถนี่เหมือนกับเราไม่ได้เผาไฟ เหมือนกับเหล็กไม่ได้เผาไฟ ของหลวงพ่อเนี่ยนั่งสละตายนะ นั่งแต่เช้าจนถึงบ่ายสามโมง อ่า ทำแบบนั้น วันที่ห้ามิถุนาพศยี่สิบสอง วันนั้นได้กราบพระพุทธเจ้า เห็นภพชาติของตัวเองเนี่ยที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เป็นวัฏทุกข์วัฏวน คือหลายล้านชาติ มันเห็นแบบนั้น เกิดมาทุกอย่าง สัตว์โลกเนี่ยเราท่องเที่ยว สมัยนี้ยังไม่มีก็มีนะ สัตว์บางตัวที่หลวงพ่อเคยเกิดเป็นนะ เนี่ยที่ตายมาแล้วในอดีตนี่มันหลายล้านเที่ยว เอ่อ สัตว์บางชนิดเนี่ยมันหายจากโลกทุกวันเนี่ยมันไม่มี แต่หลวงพ่อเคยเกิดมาหมดนั่นแหละ เป็นกิ้งกือไส้เดือน เป็นกบเขียดปูปลาทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้แหละการเวียนว่ายตายเกิดหลวงพ่อจึงว่า เป็นวัฏทุกข์วัฏวน เนี่ยมันเห็นแบบนั้น เอ่อ พอเห็นพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ ได้กราบพุทธเจ้าทั้งกราบทั้งร้องไห้ มันดีอกดีใจ พระพุทธเจ้าปรินิพพานมาแล้ว สอง สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปีแล้ว วันนี้ท่านยังอุตส่าห์มาให้เรากราบนั่นน่ะ เสด็จมาให้เรากราบนะ มันทั้งกราบทั้งร้องไห้ อันนั้นน่ะมันดีอกดีใจ หลวงพ่อจึงว่า มันเกิดปีติอยู่นั่นน่ะ อ่า เกิดคำว่าปีตินี่ เหมือนเราจะมีกำลัง กำลังใจนะ ไม่ใช่กำลังกาย กำลังใจของ ของหลวงพ่อในวันนั้นน่ะ วันที่ห้าที่ว่านี่ เหมือนกับจะผลักภูเขาพังไปเลย อ่า กำลังใจนะ ไม่กลัวตายวันนั้นน่ะ